กรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้ชูบทบาทสื่อไทยในเวที1แถบ1เส้นทางดันแนวคิดภูมิปัญญาเอเชียค่ะประสานความร่วมมือสื่อเอเชียตะวันออกกลางค่ะ กรมประชาสัมพันธ์ค่ะในนามสื่อภาครัฐของประเทศไทยค่ะได้รับเชิญจากหนังสือพิมพ์ People Daily สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะเข้าร่วมการประชุมความร่วมมือสื่อระดับนานาชาติ1แถบ1เส้นทางค่ะ Belt and Road Media Cooperation Forum และก็การประชุมความร่วมมือสื่ออาเซียนบวก3ครั้งที่ 11 ค่ะโดยจัดโดยหนังสือพิมพ์ People Daily และนครคุนมิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะโดยมีผู้แทนสื่อกว่า200 คนจาก 87 ประเทศนี้มาเข้ารวมกันลุยเม็ดค่ะ
ครับผมนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นผู้แทนหนึ่งเดียวจากประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับถือว่าได้รับเชิญขึ้นเวทีผู้บริหารระดับสูงไปแสดงวิสัยทัศน์สะท้อนความน่าเชื่อถือบทบาทของสื่อไทยในเวทีระดับโลกสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศสะท้อนมิตรภาพและก็ความร่วมมือที่ยั่งยืนและก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนกันครับโอกาสเดียวกันนี้ครับคณะผู้แทนไทยก็ได้เข้าหารือทวีภาคีกับนายยู่เชี่ยวเหลียงประธาน People Daily นะครับที่ย้ำถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของไทยพร้อมเผยว่าการที่จีนตัดสินใจตั้งสำนักงานในกรุงเทพนี้ก็เป็นหนึ่งในฮอกแห้งจากทั่วโลกเลยนะครับเป็นการแสดงถึงความร่วมมืออย่างแนบแน่นระหว่างไทยจีนโดยผลสำเร็จจากการพบกันหนนี้ก็จะส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นพ้องในการยกระดับความร่วมมือเดินหน้าสู่การลงนามบันทึกความเข้าใจในเร็วๆนี้นะครับเพื่อผลิตและก็แลกเปลี่ยนข่าวสารคุณภาพระหว่างกันตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคสื่อยุคดิจิทัลและก็รับมือกับความท้าทายการต่อสู้กับข่าวปลอมในภูมิภาคเอเชียด้วยครับ
ค่ะนอกจากนั้นค่ะทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ในเวทีอาเซียนบวก3ในหัวข้อ Increase Interconnectivity for Common Development and Share Benefits นะคะซึ่งเป็นการเชียร์เห็นถึงพลังของความร่วมมือด้านสื่อที่เชื่อมโยงประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกพร้อมกับมีการผลักดันภูมิปัญญาเอเชียเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันค่ะให้กลายเป็นโมเดลในการพัฒนาระดับโลกซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าประชาคมที่มีอนาคตรวมกันของมวลมนุษยชาติของนายสีจิ้นผิงค่ะประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ค่ะไม่เป็นเพียงแต่เวทีสื่อภาครัฐอย่างกรมประชาสัมพันธ์ได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์แล้วค่ะก็ยังเป็นเวทีที่ช่วยสร้างเครือข่ายและก็ขยายความร่วมมือกับสื่อชั้นนำนานาประเทศทั่วโลกตามรายทาง1แถบ1เส้นทางค่ะโดยเฉพาะสื่อจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลางตลอดจนเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือของสื่อไทยในเวทีโลกอีกด้วยนะคะ
อื ม
ก็เป็นโอกาสสำคัญนะของประเทศไทยที่ได้ไปมีบทบาทในเรื่องของสื่อนะคะได้ให้นานาชาติได้มาเห็นในเรื่องนี้กันค่ะ
ครับผม อืมครับ ศักยภาพสื่อไทยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ